ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม หรือว่า เอ็น พี เค นะครับ มันมีอยู่แล้วโดยตามธรรมชาติของมันนะครับ ต้นไม้ในป่าเนี่ยที่เติบโตสูงใหญ่โตตระหง่านนะครับ ไม่มีใครหรอกที่จะไปรดน้ำพรวนดิน ใส่ปุ๋ยเคมี หรือฉีดยาฆ่าแมลงให้กับมันนะครับ มันก็เติบโตได้เป็นธรรมชาติของมันนะครับ ถ้าเราเข้าใจเรื่องของไตรลักษณ์เป็นอย่างดีนะครับ เราจะเข้าใจกฎธรรมชาติที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป มันสอดคล้องกับการผลิตปุ๋ยอินทรีย์ตามธรรมชาติของของต้นไม้ ลองสังเกตนะครับ ต้นไม้จะมีใบเขียวๆนะครับ ตรงนี้แหละคือไนโตรเจนนะครับ เป็นเรื่องของการเกิดขึ้นมาแตกใบสีเขียว ตรงนี้ก็คือไนโตรเจนนะครับ ส่วนฟอสฟอรัสก็คือใบสีที่มันเริ่มเหลือง หรือว่ากิ่งที่เป็นกิ่งออกสีน้ำตาลนะครับ พวกนี้คือฟอสฟอรัสทั้งทั้งนั้นนะครับ ส่วนโพแทสเซียมคืออะไร โพแทสเซียมก็คือกิ่งใบที่ร่วงลงสู่พื้นและถูกไฟป่าเผากลายเป็นสีดำ พวกนี้แหละคือโพแทสเซียมนะครับ โดยธรรมชาติของมัน เพราะฉะนั้น เอ็น พี เค โดยธรรมชาติจะมีพระเอกของเราก็คือตัวจุลินทรีย์ดีนะครับ จะเป็นผู้ที่ช่วยย่อย เอ็น พี เค ที่เป็นปุ๋ยอินทรีย์มีคุณภาพสูงนะครับ เพื่อส่งมอบให้กับต้นกล้าใหม่ๆ ได้เติบโตเองตามธรรมชาตินะครับ แต่พอวันหนึ่งเรามีมนุษย์หัวใสนะครับ คิดปุ๋ยเคมีและก็สารเคมีต่างๆ เอามาใช้กับต้นไม้ต่างๆ ทำให้จุลินทรีย์ดีที่อยู่ในดินของเราเนี่ยหรือพระเอกของเราเนี่ยต้องตาย เพราะฉะนั้นเนี่ยต้นไม้เองที่เคยคุ้นเคยกับปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ก็มีความจำเป็นที่ต้องดูดซึมเอาปุ๋ยเคมีเข้าไปนะครับ ถ้าเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดๆ ก็เหมือนว่าเราไปทำลายร้านอาหารที่ดีมีประโยชน์ทิ้ง แล้วก็เอาพวกอาหารฟาสต์ฟู้ดมาเปิดร้านขายแทนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเมื่อเราไม่มีร้านอาหารที่จะต้องทานเราก็จำเป็นต้องทานอาหารฟาสต์ฟู้ด เพราะฉะนั้นเนี่ยพอต้นไม้เราได้รับสารเคมีนะครับ ปุ๋ยเคมี ยาฆ่าหญ้า ยาฆ่าแมลงต่างๆ ถูกชะล้างลงพื้นก็ทำให้พระเอกของเราหรือจุลินทรีย์ของเราเนี่ยต้องตายนะครับ ก็ไม่สามารถย่อยสลาย ใบไม้เศษไม้ต่างๆ ตามธรรมชาติได้นะครับ ทุกคนก็หันไปพึ่งปุ๋ยเคมีนะครับ พอระดมปุ๋ยเคมีเข้าไปนะครับ จุลินทรีย์ก็ยิ่งเหลือน้อยลงนะครับ ต้นไม้ก็จะเกิดความอ่อนแอมีเชื้อราระบาดนะครับ พอเชื้อราระบาดแล้วรู้สึกว่าต้นไม้ของเราเนี่ยไม่เติบโตไม่งาม เราก็อัดพวกปุ๋ยเคมีเข้าไปอีกนะครับ ยิ่งทำให้ต้นไม้อ่อนแอ ศัตรูก็มาโจมตีต้นไม้ที่อ่อนแอนะครับ เราก็ฉีดยากำจัดศัตรูและยาฆ่าแมลงต่างๆนะครับ แล้วก็ถูกชะล้างไปลงยังพื้นดินนะครับ ดินก็เสียพวกจุลินทรีย์ต่างๆ ก็ไม่ทำงานแล้วนะครับ มันก็เลยกลายเป็นวัฏจักรเคมีที่เราเรียกเราต้องการให้ต้นไม้เจริญงอกงาม แต่การดูแลต้นไม้มันค่อนข้างจะย้อนแย้งกันนะครับ ดังนั้นหากเราต้องการที่ทำการเกษตรหรือปลูกต้นไม้แบบแบบยั่งยืน เป็นเกษตรที่ปฏิเสธเคมีจริงๆนะครับ เราต้องทำสองเรื่องด้วยกันครับ ตามหลักคือ หนึ่ง ไม่คบคนพาลก็หมายถึงว่าเราจะต้องหยุดการใช้เคมีต่างๆเพื่อไม่ให้เคมีนั้นไปทำลายจุลินทรีย์ดีในดินนะครับสองคบบัณฑิตนะครับคบบัณฑิตคืออะไรครับก็คือใช้พวกอินทรีย์ทั้งหมดนะครับไม่ว่าปุ๋ยก็ใช้ปุ๋ยอินทรีย์นะครับตัวกำจัดเพลี้ยเชื้อราต่างๆก็ใช้อินทรีย์ทั้งหมดนะครับก็จะเอื้อให้จุลินทรีย์ดีในดินเนี่ยเติบโตและแข็งแรงหลังจากนั้นเนี่ยครับไอ้พวกแมลงที่กำจัดศัตรูพืชอย่างพวกแมลงเต่าทองหรือตัวห้ำอะไรต่างๆเนี่ยเขาจะจัดการศัตรูพืชเองโดยธรรมชาตินะครับเมื่อเราหลุดพ้นจากวัฏฏะแห่งเคมีได้นะครับการปลูกต้นไม้หรือทำการเกษตรของเราก็จะยั่งยืนนะครับ